สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Achi Channel นะครับ วันนี้อาชีจะมารีวิวนี่เลยนะครับ เครื่องดูดฝุ่นนะครับของ XIAOMI นะครับ วี ซี ยี่สิบ นั่นเองนะครับ อันนี้สั่งมาเป็นตัวที่สองแล้วนะครับ เพราะว่าตัวแรกมันพังไป ใช้ประมาณปีกว่า นี่ เป็นตัวนี้เลยนะครับ ดีไซน์สีขาวนะครับ สลับแดงน่ารักนะครับนี่สั่งมาจากนี่เลยครับ พุนถาวรนะครับผม ราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ด้านในนะครับก็จะมี นี่นะครับ คู่มือนะครับ มีภาษาอังกฤษนะครับ ก็วิธีการต่อนะครับ ต่อไม่ยากนะครับ ก็จะเป็นหัวเปลี่ยนนะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ นี่มีหัวหัวเปลี่ยนอีกแล้ว เครื่องเก่ามันหัวมันหายไปแล้วไม่รู้เก็บไม่ <laughs> เก็บไม่ดีนะครับ นี่มีที่ดูดมันนะครับ และนี่คือตัวเครื่อง นี่ ดีไซน์แบบ ทันสมัยนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบานะครับ แรงดูดพอใช้ได้นะครับ มีสองระดับ อันนี้คือปุ่มเปิด กดครั้งแรกคือเปิดนะครับ ถ้ากดครั้งที่สองก็คือเพิ่มระดับความแรง ถ้ากดอีกครั้งนึงก็ปิดนะครับ มีอยู่แค่นี้ อันนี้คือระดับแบตเตอรี่นะครับทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหม มีสี่ระดับนะครับ อันนี้คือจะเป็นแรงลมที่ออกมานะครับ ฝั่งนี้ อันนี้คือท่อมัน ตัวเชื่อมนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ด้าน ด้านนี้นะครับ เสียบลงไปนะครับ ก็จะดัง เรียบร้อยนะครับ ในส่วนด้านนี้ นี่ด้านปลายของมันนะครับ เราก็จะเอานี่นะครับ เสียบด้านนี้นะครับ กดตรงนี้ให้มันเข้าล็อกนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่ใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายๆเองนะครับ หัวนี้หมุนได้ด้วยนะครับ นี่ เขาบอกว่าชาร์จ ใช้งานได้ ประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ ฝุ่นที่ดูดได้มันจะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เวลาเราจะเอาทิ้งนะครับ เราก็ปลดตรงนี้ออกนะครับ กดตรงนี้เลยเลยนะครับ พอปลดด้านล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม หมุนฝั่งนี้ก็คือปลดล็อก หมุนฝั่งนี้ก็คือล็อกนะครับ แล้วก็หมุนออกได้เลยนะครับ เวลาหมุนให้ตั้งขึ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเศษผง ฝุ่นมันจะ ร่วงลงพื้นนะครับ นี่นะครับ สามารถดึงแล้วก็ ทิ้งเศษ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ผงได้เลยนะครับ นี่ มันจะอยู่ด้านในนี้นะครับ แล้วก็ดึง มันจะอยู่ในนี้นะครับ ถ้านี้สมมติว่ามันมันเยินมากแล้วสามารถที่จะหาซื้อได้ใน Shopee นะครับ อันละไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หมุน เห็นไหมมันจะมีขั้วอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับขั้วให้ตรงกันนะครับ ก็หมุน แล้วก็หมุนกลับเรียบร้อย แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือหัวเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับหัวเปลี่ยนเราสามารถที่จะถอดออกได้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อีกอันหนึ่ง ที่เขาแถมมานะครับ มันสามารถที่ จะใส่ไปได้เลยนะครับ เนี่ยมันก็มีสามหัวหนึ่งสอง สามนี่นะครับ เวลาใช้งานนะครับเศษ ฝุ่นเศษผงตรงนี้มันจะติดนะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะตันนะครับเนี่ยช่องตรงนี้ ต้องทำความสะอาดบ่อยๆนะครับเพราะรูมันจะตันตรงนี้นะครับ นี่นะครับเวลาชาร์จก็สามารถที่จะชาร์จเหมือนแบตมือถือได้เลยนะครับความจุแบตอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่อะ สองพันสองร้อย นะครับ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช้งานได้ประมาณสี่สิบนาทีนะครับ นี่ ก็ทิ้งชาร์จไว้ประมาณ ไม่แน่กี่ชั่วโมงอะสามชั่วโมงได้มั้งอะ สามสี่ ชั่วโมงอะถ้าจำไม่ผิดนะ อืมนี่ นะครับ เขาบอกว่าได้รางวัล ไอ เอฟ Design Award ด้วยนะอันนี้ นะครับเพราะว่าดีไซน์มันสวยงามนะครับ นี่ แล้วก็ที่อาชีซื้อกับบุญถาวรเขาบอกว่ารับประกันหนึ่งปีนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาก็สามารถจะเคลมได้ ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบคลิปเลยนะครับพูดผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ นี่ครับ เครื่องที่แล้วที่มันชาร์จไม่เข้าแล้วนะครับ